คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17 น.ถึง 18 น.ทางคลื่น FM 95.75 MHz
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์
เพชรบุรีถิ่นที่เราเกิดกายพวกเราทั้งหลายมักเรียกกันว่าเมืองเพชร ของกินมากมายที่เที่ยวทั้งหลายล้วนสวยเสด็จแต่ว่าได้ที่เพชรมีแต่ต้นตาลเยอะแยะ ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเที่ยวแหละ แต่กว่าจะได้ทุ่มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแช่ทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีนะ
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายากอ้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและเล็มๆฉันค่อยหนักเลงยายแม่รอก ฟังจากงานนาเราก็พากันทำตาลตาลตะโนดนั่นหวานแสบไส้แสบพุงเกี้ยวแหละ แต่กว่าจะได้ทุ่มเหงื่อในกายไปลายแม่ต้องนั่งเคี่ยวจนเหงื่อแฉะทั้งอัดทั้งแปะยังค่อยจะมีแม่
คนยากคนจนค่อยมีคนเข้ายากเข้าไกล คอมเมนต์กลิ้งโคลนสาบควายพูดด้วยได้ไหมเดี๋ยวเสื่อมศักดิ์ศรีจะรวยจะจนขีดเลี่ยว่าพ้นความเป็นพี่ลองเกลออยากจนบางสิ
ว่าสมนายากอ้อนเข็ม ลูกเมืองเพชรต้องใจเด็ดอดทนแม่น้ำเพชรยิ่งแห้งคนหัวใจเราก็ยิ่งเข้ม ไม่เข้มไงวายอดจะตายดอกเบี้ยมันเต็มเจ้าพ่อเขากินและเล็มๆฉันค่อยหนักเลงยายแม่รอก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ
ก็กลับมาพบกับรายการ
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของหมอกฎหมายทนายชาวบ้านครับก็มาพบกับเราสองคน
ครับ ครับผม
ผม ครับทนายพุฒิธรคงถาวรครับ
ครับผมทนายสุริยนต์ยุวภูมิฮะ
ครับ
นะฮะ ก็กลับมารับใช้ท่านผู้ฟังเหมือนเดิม
ครับก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับวันนี้น้ำเสียงอาจจะไม่ค่อย
ครับ <laughs> ใช่ ใช่
ใสเปล่งปลั่งสักหน่อยเนื่องจาก
ครับ
เป็นหวัดบ้างเป็นไข้บ้างนะครับ พักผ่อนน้อย
ลุมเล้าเข้ามาเหลือเกินนะฮะ
ครับแต่ก็ยัง มาจัดรายการให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนะครับ
นะ ครับ ก็พยายามทนฟังเสียงพวกเราหน่อยแล้วกัน <laughs> แล้วก็
ครับ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอด
ครับอากาศเปลี่ยนแปลง
ฮะเดี๋ยวนะโอ้โหวันนี้ผมไปรังวัดที่ดินมาทนายเอก
นะครับ ครับ
ลมพัดแบบแรงมาก
คือลมพัดไม่ธรรมดาครับ
แดดก็ร้อน
<laughs> มันเอาฝุ่นมาด้วยนี่แหละ
โอ้โหเนี่ย
ครับแล้วมันเข้าจมูกเข้าตาเต็มไปหมดนะครับ
ครับ
ท่านผู้ฟังก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับรักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพใจ
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็
ชาวไร่ชาวนาเนี่ยลำบากผมไปรังวัดเห็นชาวนาทำนาเนี่ยโอ้โหทั้งลมทั้งฝุ่นทั้งโอ้โห
ครับ อืม
นะฮะเพราะนั้น ทานข้าวก็นึกถึงชาวนาด้วย
ครับ
นะฮะ ที่ผ่านมา
ครับ
เสาร์ที่2ของเดือนมกราคม
อืม
วันเด็ก
วันเด็กแห่งชาติ
แห่งชาตินะครับก็
ครับ คำขวัญวันเด็กแห่งชาติว่า
โอ้ จำไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่เด็กเลยมาแล้วนะผมนึกแล้วคุณต้องถามนี่ เลยไม่ได้เตรียมมาด้วยนะฮะแต่อะไรอาเซียนสักอย่างนี่แหละผมนะฮะ
โอ้โห
ก็ก้าวสู่อาเซียนอะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับไม่ไปถามลูกครับ
ถามลูกก็พอได้แต่ถาม
ไม่ถามลูก
ตัวเองนี่คงจะลำบากแล้วนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาอีกวันหนึ่งคือวันที่
เมื่อวาน
ว่าไม่ใช่เมื่อวาน
ครับวัน
นะฮะ
ครูครับวันที่16มกรา
ครับ
นะครับ
นะฮะก็ต้องนึกถึงพระคุณของคุณครูนะฮะ
ครับคุณครูแล้วก็บูรพาจารย์
ครับ
นะครับที่ ประสิทธิ์ประสาท
ครับ
นะครับวิชาความรู้ต่างๆให้กับพวกเรา
ฮะ ไม่ใช่เฉพาะครูนะ
นะครับ
อาจารย์ที่สอนเราในระดับมหาวิทยาลัย
ก็นั่นนะครับ
ระดับปริญญาตรีปริญญาโทนี่ผมว่านี่นั่นคือคุณครูทุกคน
ครับ
นะฮะซึ่งเราต้องนึกถึงเพราะถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเรา
ครับ นะฮะ
นะฮะ
ก็รวมแล้วก็คือบูรพาจารย์นะครับทั้งครูทั้งอาจารย์
ครับ ครับ แม้กระทั่ง เรามาทำงาน
ครับ
มีคน บอกถึงวิธีการทำงานต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะอะไร
ครับ
คนคนนั้นก็ถือว่าเป็นครูของเราเหมือนกันนะฮะ
อืม ครับ
นะฮะ สั่งสอนเราในการใช้ดำรงชีวิตนะ
อืม ครับ
ก็ต้อง นึกถึงพระคุณนะฮะ
อืมครับ
ทำบุญแผ่ บุญกุศลให้
ครับก็คือต้อง กตัญญูนะครับต้องรู้คุณ
ครับ ครับ
นะครับ
นะฮะได้ข่าวว่าทนายเอ็กซ์เกิดวันครูเลยนี่
ครับเกิดวันครูเกิดเมื่อวานนี้นะครับ
นะฮะ เกิดเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับเมื่อวานนี้นี่เพิ่งได้วันเดียวนะครับโต
นะฮะ
<laughs> โตไวนะครับ
นะฮะ
ครับ คือเป็นศิษย์ต้องมีครู
นี่ครับ ทุกคนต้องมี
นะครับถ้าไม่มีครูนี่
นะฮะ
อยู่ลำบาก
ครูคนแรกของพวกเราก็คือพ่อแม่
ครับ
นะฮะ ก็พ่อแม่ก็ถือเป็นครูด้วย
ครับ
นะฮะ
ทนายสุยนต์ก็เหมือนเป็นครูของผมนะครับ
ครับ
ครับก็คอยตักเตือนคอยชี้แนะเรื่องการว่าความนะครับเหมือนว่าเป็นหางเสือให้ผม
เพราะ ครับ
คอย
ก้าวเดิน
คอยเดินนะครับเวลาว่าความขึ้นศาลอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าผมเป็นรุ่นน้องนะครับ
นะฮะ ครับ รุ่นน้อง
อย่างทนายสุยนต์เป็นรุ่นพี่แล้วครับอายุก็เยอะแล้วนะครับ
<laughs> ผมก็ต้องมีครูมาก่อนนะฮะ
<laughs> ครับ
ทนายรุ่นพี่ก็สั่งสอน
ครับ
นะฮะก็ต่อๆกันไปอย่างนี้แหละนะฮะ
อืม ครับ
ก็วันนี้นะฮะ ผมไปรังวัดที่ดินมา
ครับ
นะฮะก็เลยเกิดความคิดขึ้นมา ที่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง
ครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับ ที่ดินนี่แหละ
อืม
นะฮะ
แสดงว่าที่พูดเรื่องนี้แสดงว่า
ก็ ครับ
วันเนี้ยต้องเจอปัญหามา
เอามันวันนี้มันจบ
อ๋อมันจบใช่ไหม
แต่ก่อนหน้าที่มันจะจบมันเป็นปัญหา
มันเป็นปัญหาอยู่นะครับทีนี้ปัญหาที่เราจะพูดให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง
มันเป็นปัญหา ครับ ครับ
นะครับก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
ครับ
นะครับ ซึ่ง
เพชรบุรีนี่
ในส่วนของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ดินจะมีปัญหาเยอะนะครับ
เยอะ
เฉพาะที่เป็นอำแดง นะครับ
ครับ
ยังไม่มีชื่อผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่มีชีวิตอยู่แล้วก็มีตัวตนอยู่เนี่ยนะครับมีน้อยเยอะครับมีเยอะ
ครับ ก็เยอะ นะฮะ ผมเคยว่าความเมื่อ20 ปีที่แล้วผมยังว่าไอ้ไปร้องกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยในเรื่องของอำแดงนะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงชื่อผู้ตายเนี่ย
ครับ
เป็นชื่อคนที่
ครอบครอง
ครอบครอง
ทำประโยชน์
เกิน10 ปีเนี่ยนะ
ครับ
ฮะผมว่ามันน่าจะหมดกี่ปีมันจะหมดนะเคยคิด
อืม
นี่ผ่านมา20 ปีแล้วครับ มันก็ไม่มีวี่แววว่าจะหมด
ครับ
นะฮะก็ยังมีอีกเยอะที่เป็นที่ดินที่ ในฐานะผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นชื่ออำแดง
อืม ครับ
ยังมีเยอะ นะฮะ
คือท่านผู้ฟังบางท่านนะผม
ครับ
ฟังอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจจะถือโฉนดที่ตัวเองเข้าใจผิดว่า
ครับ
ตัวเองเป็นเจ้าของโฉนดอันนั้น นะฮะ
ครับ
ทั้งที่ความจริงแล้วเวลาเรากางโฉนดดูเนี่ยอย่างโฉนดรุ่นเก่าๆเนี่ยแผ่นใหญ่ๆเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อาจจะมีชื่อ อำแดงอำแดงนั่นอำแดงนี่
หรือชื่อนายอะไรซึ่งเราไม่เคยรู้จักเลยก็ได้
คือสมัยนั้นจะไม่มีนามสกุล
ครับ ครับ
นะฮะอาจจะเป็นอำแดงเช้านะครับ สามี
ครับ
แล้วก็ นาย นายเย็น
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรประมาณนี้ไม่มีนามสกุล
ที่เราเจอนายทาบนายกิ่งอะไรเนี่ยโอ้ผมเจอบ่อย
นะครับ แล้วก็จะระบุเป็นบุตรนายนี้นางนี้ก็จะไม่มีนามสกุล
ครับ อ่าอ่าอ่า นั่นแหละครับ
นะครับ
อ่า
ถามว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาก็ยังเป็นเจ้าของโฉนดแปลงนี้อยู่
อืม
เขาก็ยังเป็นเจ้าของอยู่
ครับ ครับ
ถามว่าเราเป็นเจ้าของไหมเรายังไม่เป็นเจ้าของเพราะเรายังไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงชื่อในทะเบียน
ครับ อืม ใช่
นะฮะเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะปู่ย่าตายายนะครับ
ครับ
ยกที่ดินให้กันแก่กันโดยที่ว่าเพียงแต่ส่งมอบการ
เออ
ครอบครอง
อ่า
ที่ดิน
แต่ไม่ได้ไปโอน
ส่งมอบการครอบครองที่ดินแล้วก็ส่งมอบโฉนด
ครับ ครับ
ให้ยึดถือกันต่อมาเป็นทอด
ครับ อืม
ตั้งแต่รุ่น
ปู่ย่าตายายทวดมาเลยอ่า
ตั้งแต่ทวดมาเลยจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขาคิดว่ามีชื่อถือกรรมสิทธิ์
ครับ
วันหนึ่งจะเอาโฉนดไปโอนสมมติจะไปโอนให้ลูก
เออ
พอไปดูอ้าวเป็นชื่ออำแดง
ครับ
หรือเป็นชื่อใครก็ไม่รู้นะครับซึ่งมาถึงเราแล้วเนี่ยอาจจะ
ครับ
3-4 ชั้นไปแล้วเราไม่รู้จัก
อืม
นะครับซึ่งตรงนั้นเรามีแค่สิทธิครอบครองที่ดินเท่านั้น
ครับ
ส่วนกรรมสิทธิ์เนี่ย ต้องไปร้องศาลก่อน
ครับ ต้องไปพึ่งผู้รู้ทางกฎหมาย
นะครับ ครับ ซึ่งถ้าใครถือโฉนดลักษณะนี้อยู่นะครับต้องไปดำเนินการเปลี่ยนแปลงทางทะเบียน
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องไปทำเรื่องยื่นร้องต่อศาลเขาเรียกว่าร้องอะไรนะฮะ
ครับ ร้องครอบครองปรปักษ์
ครับหรือร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์นะครับเหมือนกัน
นะฮะ ร้องขอแสดงกรรมสิทธิ์ว่าเราเนี่ย
ซึ่งหลักเกณฑ์เป็นยังไงฮะ
หลักเกณฑ์ของมันก็คือเราต้อง ครอบครองที่ดินแปลงเนี่ยตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะฮะ
ครับเกินกี่ปีครับ
เกิน 10ปี
ครับ
ด้วยความสงบเปิดเผยเจตนาเป็นเจ้าของไม่มีผู้ใดโต้แย้งคัดค้าน
ครับก็คื
ต้ององค์ประกอบต้องครบตามนี้นะ
อเราแสดงตนว่าเราเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะครับจะได้มาด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่
อืม ครับ ครับ
นะครับจะแย่งเข้ามานะครับจะโกงเข้ามาหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องแสดงการครอบครองว่าเราเป็นเจ้าของ
<laughs> ครับ
นะครับ
อืม
แต่ทีนี้ก็ต้องสงบด้วย
นะฮะ
ไม่ใช่ <laughs> ตอนเช้าก็มีคนมายืนด่าว่ามึงโกงที่กู
เออ เออ
เสร็จอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้
แล้วเกิด
ก็มีคนมายืนยันมึงก็โกงที่กูอย่างเงี้ยถือว่าไม่สงบ
ไม่สงบ
นะครับ
นะฮะ ไปเอาปืนเอาอะไรไปแย่งเข้ามาก็ไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้นะเออ
ครับ ทีนี้เพราะถ้าเราร้องแล้วนะครับศาลสั่งแล้วเราก็ไปจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงก็เป็นชื่อเรา
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอเป็นชื่อเราแล้ว เราจะเอาชื่อใครใส่
อ่า
ร่วมกับเรา
ครับ
ก็ได้แต่ต้องเป็นชื่อเราก่อน
อืม ครับ
แล้วทีนี้สมมุติว่าเปลี่ยนเป็นชื่อเราแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ สมมุติว่าเราเอาชื่ออีกคนหนึ่งใส่เป็นชื่อสองคน
อ่า นี่แหละครับปัญหาตรงนี้เนี่ย
ครับ
ที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังเนี่ยก็คือในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์ร่วม
ครับ นั่นนะครับ
ในเรื่องของการถือกรรมสิทธิ์ร่วมนี่ผมจะอยากจะยกตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังฟัง แบบนี้เลยดีกว่าเอาใกล้ๆตัวนะฮะสมมุติว่าผมมีที่ดินอยู่หนึ่งแปลง
ครับ ครับ
นะฮะแต่ผมไม่ได้มีชื่อคนเดียว นะผมมีชื่อ สมมติว่าผมไปซื้อที่ดินมาหนึ่งแปลงเนี่ย
ครับ
ร่วมหุ้นกับทนายเอ็ก
ครับ
นะฮะ ไปซื้อที่ดินมาหนึ่งแปลงไอ้ผมจะใส่ชื่อคนเดียวทนายเอ็กก็ไม่ยอม
อืม
ก็ทนายเอ็กก็ต้องใส่ด้วย
อืม
นะฮะใส่ชื่อสองคนนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นในโฉนดที่ดินแปลงนี้ก็จะมีชื่อของทนายสุยนต์กับทนายพุฒิธร
ครับ
เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับทีนี้ปรากฏว่าผมเดือดร้อน
ครับ ครับ
เรื่องการ
การเงิน
เรื่องการเงินนะฮะ
สมมติว่าแล้วโฉนดนี่ใครถือ
โฉนดนี่สมมติอยู่ที่ผม
สมมุติทนายอยู่ทนายสุริยนต์คนถือ
อยู่ ที่ผม อยู่ที่ผมอยู่ที่ทนายสุยนต์นะฮะแล้วทนายสุยนต์นี่เป็นคนที่เดือดร้อนเงิน
ครับ ครับ
นะฮะก็ ต้องการที่จะกู้เงินละทีนี้
นี่ถ้าผมถามว่า
ครับ
โฉนดอยู่ที่ทนายสุริยนต์นะครับแล้วโฉนดก็มีชื่อผมด้วย
ครับ ครับ
มีชื่อทนายสุริยนต์ด้วย
ครับ
ทนายสุริยนต์ถามว่าจะเอาไปจำนองหรือเอาไปกู้ธนาคารเนี่ย
เออ
ได้ไหม
ใช่นี่แย่งผมถามใช่ไหม
เนี่ย
ใช่ไหม
<laughs> แล้วผมไม่ยินยอมเนี่ยมันได้ไหม
เออ
ผมไม่ยอมผมไม่รู้
ครับ
อ่า
นะฮะคืออย่างนี้เรื่องของการที่จะไปกู้เงินเนี่ยนะฮะหรือการเอาไปจำนองคือการไปจำนองก็คือการกู้เงินนั่นแหละ
ครับ
นะฮะกู้เงินโดยมีหลักประกันนะฮะ
อืม
ก็ ในเมื่อโฉนดใบนี้เนี่ยมีชื่อผมเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์อยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงเนี้ย
ร่วม
ร่วมอยู่ด้วย
ก็ถือว่ามีสิทธิ์ด้วย
เป็นเจ้าของอยู่ด้วยเพราะนั้นผมจะเอาไปจำนองใครที่ไหน
เอาแล้วสิทธิ์มันมีอยู่แค่ไหนครับสมมุติว่าที่ดินเนี่ยมันไม่ได้ระบุอะไรไว้
ครับ ครับ
คือแค่มีชื่ออยู่เฉย
คือถ้ามีชื่ออยู่แล้วในที่ดินเนี่ยไม่ได้ระบุส่วนไว้
ๆครับ
นะฮะมันก็ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า
ว่า
คนละครึ่ง
คือตามกฎหมายเนี่ยถ้าไม่ได้ระบุว่าใครถือเท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหมฮะสมมติว่ามี2ไร่
ครับ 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 ครับ
นะฮะกฎหมายก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าถือคนละไร่
ถือคนละไร่
อ้าวแล้วอย่างนี้ทนายสุริยนต์เอาไปจำนองคนเดียวได้ไงครับ
ได้ครับผมก็ไปจำนองเพียงแค่เฉพาะส่วนของผม
อืม
ก็คือ1ไร่
1ไร่
นะฮะผมก็เอาไปจำนองกับธนาคารกับสหกรณ์กับสถาบันการเงิน
ครับ
ต่างๆที่ผมไปติดต่อไว้เนี่ย
ครับแล้วผมต้องไปยินยอมไหมครับ
นะฮะ เอาไม่ต้องแล้วครับ
อ๋อผมไม่ต้อง
ไม่เกี่ยว
เอาอย่างนี้ใครถือโฉนดคนนั้นก็ได้เปรียบนะครับ
ก็ได้เปรียบไปนะฮะ
อืม
แต่ถ้าโฉนดอยู่ที่ทนายพุฒิธรเนี่ย
ครับ
ผมจะเอาไปจำนองเนี่ยนะฮะแล้วผมไปขอทนายพุฒิธรเนี่ย ไม่ให้
แล้วผมไม่ให้
ไม่ให้นี่ผมจำนองไม่ได้ไม่ใช่ผมจำนองไม่ได้แต่คือผมไม่มีต้นฉบับโฉนดเนี่ยไปจดทะเบียน
ไปดำเนินการจดทะเบียน
ใช่
เพราะเวลาจดทะเบียนอ่ะมันต้องจดสองฉบับ
ใช่ครับ
ฉบับแรกคือฉบับของสำนักงานที่ดิน
ของทำงานที่ดิน
แล้วก็อีกฉบับหนึ่งก็คือฉบับผู้ถือ
ผู้ถือก็คือฉบับที่เราถือไว้เนี่ย
ครับ ฉบับเจ้าของที่ดินนะครับคือมันต้องจดรายการตรงกัน
ใช่ ครับ
อืมครับ
แบบนี้เนี่ยผมต้องไปดำเนินการทางศาลก่อนอาจจะต้องฟ้องเรียกโฉนดมา
ครับ อืม ผมก็ไปแจ้งหายแล้วก็ออกขอออกโฉนดใหม่
ฟ้อง เอาแจ้งความเท็จดิครับ
อ๋อแจ้งความเท็จใช่ไหมฮะ
<laughs> แจ้งความเท็จดินะอันนั้นมันอย่าไปทำนะฮะทำไม่ได้นะ
<laughs> มันเท็จเพราะว่า
ก็มันไม่หายไง
อ๋อมันไม่หายก็มันอยู่ที่ผม
ไม่ ไม่หาย
อยู่ที่ผมถ้าทนายสุริยนไปแจ้งออกใหม่
ครับอ่า
ก็ผิด
ใช่
เป็นแจ้งความเท็จอีกโอ้โหเป็นคดีอาญาอีก
ใช่ ใช่นะฮะแทนที่จะได้ที่กลับเสียที่แล้วทีเนี้ย
นะครับ ที่แทนที่จะได้ที่กลับต้องเอาที่ไปประกันตัว
ใช่ นะฮะก็คือ วิธีการที่ผมจะเอาไปจำนองได้ผมก็ต้องฟ้อง ทนายเอ็ก
<laughs> ว่าฟ้องเรียกโฉนดคืน
นะ เรียกต้นฉบับโฉนด
อืม
หรือ ขอแบ่งแยก
อืม
ขอแบ่งแยกที่ดินแปลงนี้เลย
ครับ
ขอแบ่งแยกที่ดินแปลงนี้เป็น
ฟ้องแบ่งแยกเลย
ฟ้องแบ่งแยกเลย